สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วค่ะ มื้อนี้ สิมาถามเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อมีคนคือสิเป็นคือกันหลายคนอยู่ดอก เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นมีไอ้น้องหยังเนาะไลฟ์สดเนาะ เฮาคอมเมนต์ไป เพิ่นก็บ่เห็นคอมเมนต์เฮาจ้ะ คอมเมนต์ไปหลายๆ เฮาว่า เอ้า คือบ่อ่านของเฮาเนาะ ว่าเพิ่นเห็นเฮาแหน่ ตอบเฮาแหน่ ก็บ่มีเพิ่นตอบเนาะ บัดนี้ แล้วคอมเมนต์น้องทีอี ข้อความน่ะเฮ่ไปจ้ะ เฮาส่งไป เฮาสวัสดีค่ะ เฮาก็เว้าในนี้เนาะ ส่งข้อความไป อันคอมเมนต์เลย อันไลฟ์สดเพิ่นน่ะนะ ข้อความเฮาก็เฮ่ไป เฮ่ไป เฮ่ไป เอ้า เฮาว่าเป็นหยังเนาะบัดนี้ ก็เลยมาอันมื้อวานนี้เห็นของบ่าวน้อยเนาะ บ่าวน้อยลาวไลฟ์อยู่เนาะ แต่ว่าอีป้าหยังเนาะ ไอ้ป้าแพน ป้าแพน ป้าแพนก็เห็นเฮามื้อวานนี่ เฮาตอนพักเที่ยงกินข้าวเนาะ เฮาก็เลยคอมเมนต์ลาวไลฟ์สดอยู่ ลาวก็ยังอ่านว่าสาวสกลคนใจดี เฮาก็เอ้า บัดบางช่องเฮาคอมเมนต์บ่ได้ บัดนี้เฮาก็เลยคอมเมนต์บ่าวน้อย แต่ว่าลาวเสิร์ฟประแจเฮาแล้วตั้งแต่หึงแล้วเนาะ เฮาเอาบ้านจริงไปคอมเมนต์ลาว เฮาละว่าเพิ่นเห็นเฮาตอบแน่ ลาวก็ว่าเห็นอยู่ เฮาว่าเอ้า บางช่องที่เฮาคอมเมนต์ไป มันคือบ่มีเนาะ เฮาก็ว่านี่ล่ะ บางช่องเฮาคอมเมนต์ไป แล้วคือบ่มีว่าข้อความเฮาขึ้นน่ะนะ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่ง ลาวก็เลยคอมเมนต์ตอบมาว่าให้เปลี่ยนแฮนเดอร์ เฮาเปลี่ยนอันที่ว่าแอดอันนั้นแหละ แฮนเดอร์ แฮนเดอร์อันนั้นล่ะ ว่าเฮาเปลี่ยนเมื่อ เพิ่นว่าถ้าเปลี่ยนเมื่อแล้วสิไปคอมเมนต์ผู้อื่นได้ แต่เฮาน่ะบ่ได้เปลี่ยน เฮาก็เลยเพิ่มตัวเลขทางหลังเสื้ออี แล้วก็ไปคอมเมนต์ คนก็ยังบ่เห็นอีจ้ะ เฮาก็เลยว่าสงสัยว่าผู้ใดเป็นคือเฮาอยู่บ่ <laughs> เพราะเฮาก็เยอะแบบเขาไลฟ์สดก็สิได้ไปซอยหมู่เนาะจ้ะ บ่ได้ว่าไปคอมเมนต์หยังดอก ก็สิได้ไปจอดไปซอยหมู่นั่นแหละ เพื่อได้ขึ้นเวทงเวที เยอะฟ้อนอยู่ได้ บ่ได้ฟ้อนหึงแล้วจ้ะพี่น้องเจ้าขา <laughs> ก็เยอะเหงาๆ อยู่ได้ เหงาเพราะหยัง เพราะว่ากำลังหยะนำสวนนำจ้ะ กำลังหยะนำสวน ว่าสิวางแผนว่าเจ้าของสิไปไถแนวใดนะนะจ้ะ อันผู้บ่าวก็ซื้อเม็ดผักมาหลายก็เลยหยะนำอันนั้น ทั้งฝนตกนำแน่ นั่นแหละ เนาะ ก็เข้าเจอกันเนาะจ้ะ บ่ได้ไปหาเพิ่นก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยเจอเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ได้เวลาก็ยังสิได้ไป ได้อยู่ดอกเวลา แต่ว่ามันแบบว่าเฮาเมื่อยนะ เริ่มสิเฒ่าได้ เจ้าของฮู้โต เริ่มสิเฒ่าแบบ บางเทื่อมันบ่แม่นดอกว่าบ่มีเวลา ก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาผัดเยอะ ถ้าแบบสิไปอันเยี่ยมบ้านหมู่ก็เยอะไปแบบเพื่อมันจบหั้นนะพี่น้อง ต้องไปฮอดถึงบ้านนะคะ ไม่ไปถึงหน้าบันไดค่ะ จะต้องขึ้นไปบ้านไปกินข้าวนำเลยนะคะ โอเคเนาะค่ะ เพื่ออันฮู้จักก็ตอบข้อยแหน่เด้อจ้า พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังเจอก้า ขึ้นฮอดก้าพะนะ ขึ้นฮอดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ สาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะ ยังขึ้นฮอดคือเก่าค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบาย เขามีรีโมทนะคะ